วันนี้ได้หนึ่งแต้มแล้วอาจารย์ตุ๋ย นั่งอมยิ้มอยู่เนี่ย
มันมัน มันหนึ่งแต้ม
โอ้
มันขอนเช้า
ก็อย่างว่าละผมออกมาสายทุกวันนะ มาก็นกไม่เล่นแล้ว จบข่าวอาจารย์สีหนุ่มอยู่ทางได้โทรหาเปล่าอาจารย์ตุ๋ย
โทร
อืมดูนั่งดูคลิปตัวเองยังมีความสุขเลยเนี่ย
จันซีหนุ่มบอกว่าวันนี้ติดงาน
อ๋อ อ่ะหลังจากอาทิตย์นี้ก็คงปีหน้านี่แหละอาจารย์ตุ๋ยเอ้ย ว่าจะกลับต่างจังหวัดอยู่
กลับเหมือนกัน
เออเดี๋ยวตอนเย็นกลับไปจัดการนกก่อนว่า อาหารข้าวยังไงให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาจะเศร้า
ใส่เยอะๆน้ำ
หลายรอบแล้วที่เป็นแบบเนี้ย เพราะว่าเราชะล่าใจไง ไม่มีคนดูแลเนาะ
อืม บ้านหลังใหญ่ไม่มีใครดูแล
เหตุการณ์อย่างนี้อาจารย์หลายๆท่านคงเคยเจอนะ คิดว่านะ
นกดรอปนกดรอป
ตอนเราอยู่ ก็ไม่มีอะไร พอ เรากลับบ้านไปกลับมาเอาแล้ว ที่เคยแขวน เกิดปัญหาหลายๆอย่าง
ไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อืม บางทีกรงหลุดบ้างอะไรบ้างนกก็เกิดความเสียหาย ถ้ายังไงอาจารย์หลายๆท่านก็เอาให้มันปลอดภัยไว้ก่อนนะถ้าจะกลับต่างจังหวัด กลับมาจะได้ดีใจจะได้มีความสุขไม่ใช่ว่าปีใหม่มาเศร้าเลย
เสียอารมณ์เลยเดินทางมาเหนื่อยๆ
ใช่ ใช่ อ่ะแค่นี้ก่อนอาจารย์ตุ๋ยนกอาจารย์ตุ๋ยเข้าแล้วครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับอาจารย์ ตอนนี้ก็แยกย้ายกับอาจารย์ตุ๋ยแล้ว พอดี ขากลับลองแวะมาใส่บ่อดินลองดูปลายนาดู ว่าจะเข้าไหมมันจะมีนกเข้ามาเล่นไหม หมายสุดท้ายก่อนเย็นก่อนเข้าบ้าน ถ้ายังไงเราคอย ดูเลยครับติดกล้องเลยครับรอบนี้ ดูจะมีนกเล่นหรือเปล่าไม่รู้ ลมแรงมากเลย อ่ะคอยดูครับ ผมว่าน่าจะเรียบร้อยครับอาจารย์ เรียบร้อยแล้วครับดูท่าทาง นกต่อเป็นคูยาวแล้วครับ เดี๋ยวก่อนครับเอาให้มันแน่ใจก่อน ลมแรงมากเลยวันนี้ ยังไงเนาะ ดูไม่เห็นดิ้นเลยครับ นกต่อก็เงียบไปแล้ว อ่ะเอายังไงเดี๋ยวไปดูก่อนครับ เรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว กดดูก่อนครับ นี่ครับอาจารย์นกสี ออกขาวๆครับผมสวยมากเลย แต่รุ่นก่อนเอาไปชำไว้ในขึ้นขึ้นเร็วมากเลยครับตัวนี้ ที่นี่ครับ ได้แล้วครับ สวยๆครับหนึ่งกุกครับ ตูดแดง โอเคครับ อ่า
ทำไมอีก
สรุปคลิปครับวันนี้คนละหนึ่งแต้มครับ
หมานครับ
อาจารย์ตุ๋ย
วันนี้ เงาแล้ว
ตั้งแต่เช้าครับผม
ตั้งแต่เช้าครับ นกคึกอยู่ครับ แต่ว่านกต่อนะคึก แต่ว่านกป่าไม่ค่อยเล่นนะ เสียเวลาตามหาไม้อะไรคารม
เนาะ ลมมันแรงด้วยวันนี้
ตามหาไม้คารมเสียเวลาอยู่ด้วย
อืมโอ้
ตามหานกคารม
นกไม่สู้นกด้วยแถวนั้น อ่ะ
ขึ้น
ถ้ายังไง อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปครับ
อย่าลืมกด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อให้
ผมกับอาจารย์ตุ๋ยได้เกิดนะครับ
เออเพื่อ
น้องใหม่ครับผม
เพื่อให้ยังรู้ว่ามีผมอยู่
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
นกอยู่หุ่นได้หมด
ใส่สายไฟอยู่